เดี๋ยวจะให้จะเล่าแล้วก็อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ในส่วนของโครงการเจอแจกจบค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกเองนะคะ ร้านขายยาหลากหลายร้านค่ะ เข้าร่วมโครงการเจอแจกจบนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงระบบการรักษา แล้วก็ลดความแออัดภายในโรงพยาบาลค่ะ ที่ร้านขายยาภายในจังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาก็ได้เข้าร่วมโครงการเจอแจกจบ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีกลุ่มสีเขียวที่แสดงอาการหรือว่ามีอาการที่ไม่มากนะคะ หรือบางท่านเนี่ยไม่แสดงอาการเลย ทั้งนี้ทางสปสชเองจึงได้ร่วมมือกับสภาเภสัชกรรม เพื่อให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้าถึงระบบการบริการรักษาโดยสะดวกนะคะ ขณะเดียวกันก็ยังช่วยลดความแออัดของผู้ป่วยภายในโรงพยาบาล ทั้งนี้เองทางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สาม ร้านด้วยกัน ได้แก่ร้านสหพันธ์เภสัชสถานปฏิบัติการเภสัชชุมชน แล้วก็สถานปฏิบัติการเภสัชชุมชนสาขาสองนะคะ ซึ่งร้านยาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติตามนโยบาย แล้วก็มีหลักเกณฑ์ระบุชัดเจน ต้องเป็นร้านยาที่มีเภสัชกรประจำ โดยได้รับการเชิญชวน แล้วก็เป็นคำแนะนำจากสภาเภสัชกรรมในการเข้าร่วมให้บริการค่ะ
ซึ่งทางร้านของสหพันธ์เภสัชเนี่ยนะเขาก็เป็นหนึ่งในร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการ ได้มีการให้คำแนะนำแล้วก็ข้อมูลสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จะรับการรักษาในโครงการก็จะต้องเป็นผู้ป่วยที่มีสิทธิประโยชน์ของผู้ถือบัตรทอง บัตรข้าราชการ แล้วก็มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ไม่มีโรคประจำตัวกลุ่ม หกศูนย์แปด ไม่มีการตั้งครรภ์ แล้วก็ต้องมีอาการอยู่ในกลุ่มสีเขียวเท่านั้นค่ะจากนั้นก็จะสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งหลักฐานให้กับทางเภสัชกรนั้นได้ตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็ยืนยันตัวตนเพื่อเข้ารับการรักษาตัวนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะว่าท่านเภสัชกรเขาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ผู้ป่วยที่ตรวจพบ เอ ที เค แล้วขึ้น สอง ขีด ตัวนี้ก็คือเป็นการเจอเจอเชื้อโควิดแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ผู้ป่วยจะ แอด คิว อาร์ Code ของร้านที่เป็นของร้านยาโดยตรง มาแจ้งผลตรวจว่าตัวเองเนี่ยพบพบเชื้อละ หลังจากนั้นนะคะก็เภสัชกรก็จะเป็นคนดูแลต่อไป โดยการให้ยาเบื้องต้นหรือสอบถามอาการเบื้องต้นก่อน ว่าเป็นผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มสีเขียวหรือเปล่า ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวก็คืออายุน้อยกว่า หกสิบ ปีค่ะ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวใดๆ น้ำหนักก็ บี เอ็ม ไอ ไม่เกิน สามสิบ ประมาณนี้ ที่ที่จะเป็นเภสัชกรที่ที่ดูแลก็จะดูแลภายในประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าอาการ แย่ลงหรือไม่ดีขึ้นก็จะมีการส่งต่อไปยังสถานพยาบาลต่อไป ผู้ป่วยสามารถติดต่อกับเภสัชกรได้ตลอดเลยนะคะ ทางช่องทาง ไลน์ Official ของของทางร้านที่จัดทำสำหรับเคสเจอแจกจบได้โดยตรงเลย แล้วก็หรือถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมมีอาการอะไรใดๆอื่นๆนะคะ ก็สอบถามมาเลยของทางร้านก็จะมีเภสัชกรที่ดูแลอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลย